เขมรเหิมเกริมหนักแล้ว หลังพบทหารเขมรตั้งฐานปืนใหญ่ แค้นจัดหวังสอย เอฟ สิบหก แถมไม่เข็ดหลาบยังขุดคูเลตตั้งบังเกอร์ใหม่หลายจุด แต่เพราะติดคอนเทนต์เกินไปโพสต์ไม่คิด จนทหารไทยบอกงานนี้ก็หวานเจี๊ยบ จับพิกัดฐานทหารเขมรได้แบบทันควัน โดยงานนี้ทหารไทยคงบอกว่าหวานเจี๊ยบแน่นอนครับ หลังก่อนหน้าเอง ได้มีหลายแหล่งข่าวเปิดเผยว่าตอนนี้เขมรกำลังเสริมกำลังอย่างบ้าคลั่ง ไม่สนใจแล้วข้อตกลงต่างๆ เจรจาก็เจรจาไป แต่กองทัพจะเติมกำลังยังไงก็คงไม่สนแล้ว เพราะอ้างอิงจากทางด้านศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สอง ได้รายงานเหตุการณ์บริเวณชายแดนไทยเขมรว่าสถานการณ์โดยรวม ตรวจพบความเคลื่อนไหวของฝ่ายเขมรนั้นยังคงเติมกำลังพลทั้งรถยนต์และรถบรรทุกหลายคันเคลื่อนตัวเข้าสู่บางพื้นที่ ขณะเดียวกันบริเวณแนวชายแดน ยังตรวจพบโดรนของฝ่ายเขมรจำนวน เก้าสิบสาม ลำ ปัจจุบันกองกำลังของทั้งสองฝ่าย ยังคงตรึงกำลังประจำที่มั่นของตน เพื่อเตรียมความพร้อมในการรับมือ หากเกิดสถานการณ์ฉุกเฉิน แต่ถึงอย่างไรก็ตามมีรายงานว่าทหารเขมรยังมีการสร้างบังเกอร์คอนกรีต และมีการแอบลอบวางทุ่นบึ้มอย่างต่อเนื่อง และล่าสุดนะครับวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางเพจ Army Military Force ได้มีการเผยแพร่ข้อความพร้อมภาพ ระบุว่าทหารเขมรเซลฟี่ รีวิวบังเกอร์ตัวเองพร้อมแคปชั่นว่าเข้ามาได้ทุกเวลานะเสียม แหมไม่มีทหารประเทศไหนจะโคตรดักดานเท่าทหารประเทศนี้ละ รีวิวบังเกอร์ตัวเองเท่ากับบอกพิกัดให้ฝ่ายตรงข้ามรู้ที่ตั้งฐานแบบนี้ก็ลาภปากนะสิ เจอทหารไทยใช้ปืนใหญ่ก็สามารถกำหนดจุดตำบลกระสุนปืนใหญ่ตกได้สบายและนอกจากนี้ก็ได้มีคลิปทหารเขมรแนวหน้ากำลังสร้างบังเกอร์ด้วยการคอนกรีตเสริมเหล็กเพิ่ม และยังมีอีกคลิปที่เผยให้เห็นทหารเขมรที่บังเกอร์แนวหน้าลงคลิปพร้อมแคปชั่นว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือหน้ากาก ควันพิษของเสียมอันตรายมาก และมาล่าสุดนะครับ วันนี้ก็ได้มีการเปิดเผยอีกว่าตอนนี้ทหารเขมรยังได้ถ่ายคลิปรีวิวคูเลตใหม่ โดยด้านเพจ Army Military Force ได้เสริมว่าตอนนี้ทหารเขมรได้รีวิวคูเลตใหม่พร้อมบังเกอร์ใหม่ใกล้ช่องบกขอบคุณที่แจ้งพิกัดให้ทราบครับ ทหารเขมรขุดบังเกอร์ใหม่พร้อมแคปชั่นรอสักหน่อยเสร็จแล้วจะถ่ายให้พี่น้องดูนะครับ ฐานปฏิบัติการแนวหน้าที่ แปดสิบเจ็ด ของเราใกล้ภูพี ยังคงแข็งแกร่งเสมอ อ้าว แบบนี้ก็ขอบคุณสำหรับ location ไว้ให้ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ของเสียมแวะไปทักทายนะ และขณะเดียวกันนะครับ ก็มีการเปิดเผยว่าตอนนี้ทหารเขมรแค้นหนักมากที่ไม่สามารถสู้กับ เอฟ สิบหก ของไทยได้เลย ก็เลยมีการตั้งฐานปืนขนาดใหญ่ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหน แต่แน่นอนว่าหากโดนไข่ เอฟ สิบหก อีกก็เละเหมือนเดิม วิ่งหนีก็ไม่ทันนะบอกเลย ต่อมามีทหารเขมรลงภาพ รีวิวบังเกอร์พร้อมแคปชั่น วันนี้ควันพิษเสียมหยุดทำงานชั่วคราว บังเกอร์ในฐานแนวรบพระวิหารยังคงมั่นคง สู้ต่อไปเพื่อประเทศของเรา ทหารเขมรโพสต์รูปพร้อมแคปชั่นร่ายยาวรอคำสั่งพร้อมนำรถถังสู้รบกับเสียมดวลครั้งที่สองเราต้องยึดให้หมด ปราสาททั้งหมดคือของเรามาตั้งแต่ยุคอาณาจักรขอมเขมรเคยยิ่งใหญ่ อาณาจักรขอมเคยรุ่งเรือง เรามีดินแดนไปถึงจีนจะหลดถึงปลายแหลมมาลายูที่อินโดนีเซีย ดินแดนเสียมไม่ใช่ของเสียมตั้งแต่แรก แต่มันเคยเป็นเขมรมาก่อน เขมรก็คือขอมและขอมก็คือเขมรแยกจากกันไม่ได้ คนเสียมไม่มีอยู่จริง เสียมมาจากจีน มีเชื้อสายมาจากมองโก พวกเสียมไม่เคยเรียนรู้ประวัติศาสตร์ถูกล้างสมองทั้งประเทศ เราต้องการดินแดนกลับ เขมรรักความสงบและสันติภาพ เขมรไม่เคยรังแกเพื่อนบ้าน มีแต่เสียมเท่านั้นที่ทะเลาะกับเพื่อนบ้านตลอดมา เสียมโจมตีเขมรก่อน ผมไม่เข้าใจจริงๆ ทำไมผู้นำไม่ใช้อาวุธหนักยิงไปถึงกรุงเทพ ท่านก็เคยพูดว่ามี ผมเชื่อว่าเรามีของพวกนั้นจริงๆ เสียมจะยอมแพ้ตั้งแต่รบกันช่วงแรกหากเรายิงของพวกนั้น
นี่คือฐานทหารของเขมรที่อยู่บนเขากับร่องรอยการปะทะกับทหารไทยในวันนั้นต้นไม้ทั้งต้นยังหักลงทั้งต้น นับภาษาอะไรกับชีวิตมนุษย์หลังจากวันนั้นจนถึงวันนี้ทหารเขมรได้สะสมอาวุธยุทโธปกรณ์และบังเกอร์ใหม่มีความมั่นคงแข็งแรงขนาดไหนไปดูกันฐานที่หนึ่งทหารเขมรยืนอยู่ที่สูงสูงกว่าฝั่งประเทศไทยด้านหน้าจะเป็นฐานทหารของประเทศไทยมีผ้าสแลนสีดำกั้นอย่างชัดเจนนี่คือแนวเขตระหว่างไทยกับเขมรวัดระยะแล้วน่าจะประมาณไม่กี่ร้อยเมตรนั่นเองเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สูงชันกว่าประเทศไทยอย่างเห็นได้ชัด ฐานที่สองมีการก่อสร้าง ทหารเขมรกำลังก่อสร้างอะไรสักอย่างที่มั่นคงแข็งแรงโดยด้านหน้าเป็นฝั่งประเทศไทยมีผ้าสแลนปิดกั้นสูงกว่าสองเมตรเพื่อไม่ให้ทหารไทยมองเห็นว่าทหารเขมรกำลังก่อสร้างอะไรกับฐานที่มั่นก็จะเห็นฐานในการก่อสร้างอยู่ สามสี่ ฐาน อยู่ด้านหน้าของพวกเรานั่นเองนี่ก็เป็นอีกหนึ่งฐานในการเข้าประจำการแต่ละครั้งถึงกับพนมมือไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กันเลยทีเดียวเพราะเพื่อนบอกว่าคนที่แล้วก็หายไปโดยไม่รู้ตัวนั่นเองไม่รู้เกิดอะไรขึ้นตอนนี้ก็ยังหาศพไม่เจอกันเลยแม่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งฐานที่อยู่ใต้โขดหินขนาดใหญ่ทหารคอมเมนต์เหล่านี้กำลังลองน้ำฝนไว้กินในขณะที่อีกคนกำลังถ่ายคลิปวิดีโอพร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์คู่กายนี่คือฐานที่มั่นคงอีกหนึ่งฐาน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งฐานที่ดูลักษณะเหมือนสร้างในหมู่บ้าน สร้างไว้ใต้ถุนบ้านอย่างชัดเจน กับฐานที่มั่นของทหารที่ไหนสักแห่งหนึ่งในหมู่บ้านแห่งนี้ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งฐานที่เหล่าทหารอยู่กลางป่ากลางเขา อาการก็จะเพี้ยนๆแปลกๆไปสักหน่อย เล่นเองเจ็บเองผู้เดียวก็งานนี้แหละ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งฐานที่อยู่กลางป่ากลางเขาที่ไหนสักแห่งหนึ่งของเหล่าทหารเขมร ในการปะทะกับทหารไทยในวันนั้น ตอนนี้ก็เรียกได้ว่ากำลังบูรณะฐานขึ้นมาใหม่นั่นเอง กับร่องรอยที่ยังหลงเหลือไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ใบหญ้าหักโค่นลงมาทั้งต้น นี่คือเหล่าทหารเขมรที่อยู่กลางป่ากลางเขา จากวันนั้นจนถึงวันนี้ เรียกได้ว่า บังเกอร์กับแคมป์ที่พักก็สร้างขึ้นมาใหม่ทั้งหมด เรียกได้ว่า ฟื้นฟูบูรณะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของเหล่าทหารที่อยู่กลางป่ากลางเขา กับแคมป์ที่พักการขุดคูเลตหลุมบังเกอร์ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยอย่างชัดเจน
រត់មកដែរ បងប្អូនអើយអាអស់ទៅទៀតភ្លៀងទៀតអស់ហើយហើយមកអាអស់យកទៅប្រើប្រាស់ដាំបាយដាំទឹកយេដើមមិនតូចដើមធំណាតែអាធំនេះចំណេញយកទៅដុត
ยังไงก็ฝากทุกคนโปรด กดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย Daily Drama